เออ อะไรเนี่ย ฮะเกิดอะไรขึ้น
โอ้ลิซ่าที่รัก ไม่มีคำพูดใดจะบรรยายความรู้สึกของฉันตอนนี้ได้ เป็นแฟนฉันเถอะ
เธอกำลังแย่เราต้องการหมอ
บางทีเธออาจจะไม่ได้เป็นอะไรเลยก็ได้นะ
หมอครับเรากำลังจะเสียเธอไป
ลิซ่าอีโมจิหัวใจเป็นอะไรไปเหรอ รักคือแฮชแท็กมาแรงแข็งใจไว้
อุ้ยโอ้
เอ้ย เออ ฉันฆ่าคู่หมั้นของฉัน ไม่
ไม่มีอะไรหยุดฉันได้
ลุยเลยพี่เชิญลูกแพรพี่เชิญลูกแพร
เป็นแฟนฉันนะ
ลิซ่ารักนะ
ฉันเหรอ
ฉั
นคืนให้นาย
โอ้ย ลิซ่า สักวันเราจะเป็นคู่รักกัน
หืม
โดนซะ นี่นะนี่
ยังไม่ถึงจุดสิบเลย
โอ้โห
ร้อนร้อน
นี่ฉันไม่ได้ง่ายๆหรอก
ฉันกำลังจะโดน
นี่นะ
เอา รสกล้วย
ลิซ่าฉันรักเธอมาคบกับฉันไหม เออ ไม่เอาสินะ
สั้นเกินยาวเกินสีส้มเกิน
ลิซ่า
นายทำอะไรเนี่ยฉันเพิ่งเช็ดมันนะ
เ
ฮ้ยน่าขยะแขยงอ่ะหวังว่าฉันจะไม่คลั่งรักสติแตกแบบนายนะเฮ้ยนี่แน่นี่แน่
เธอต้องเป็นของฉันไม่ช้าก็เร็ว นี่ลิซ่าโอ้ย การเต้นของเธอช่างสง่างาม
เฮ้ยระวังหน่อยไม่เห็นหรือว่ามีผักอยู่ตรงนี้ เออดีขึ้นเยอะ
เพลงช้านะโอกาสของฉันมันแล้ว โอ้
พระเจ้าว่าแล้วเชียว
เฮ้ยเต้นได้ดี
โอ้ลิซ่า เป็นแฟนกับฉันไหม
ขอโทษนะ หัวใจฉันมีเจ้าของแล้ว
โอ้
พีโร่
ฮะ
เอ๊ะ
อะไรเนี่ยเธอหักอกฉัน ชาตินี้ฉันจะมีแฟนไหมเนี่ย
ฉันควรจะได้แสงที่นี่ นายมาแย่งแสงฉัน
รักฉันจะไม่มีวันจบ ฉันจะสู้เพื่อเธอ โอ้เบอร์รี่ที่รัก ไม่มีคำพูดไหนจะบรรยายความรู้สึกของฉันตอนนี้ได้